Bodytite JPlasma เลือกอันไหนดี อยากยกกระชับหลังดูดไขมันเลือกเครื่องไหนดี หมอมีทั้ง JPlasma และก็ Bodytite ให้เลือกสรรทุกคนก็คงจะสับสนว่า เอ๊ะแล้วฉันจะเลือกอันไหนดีที่สุดสำหรับฉัน
จริงๆ แล้วเนี่ยคนไข้อาจจะเลือกเองยากค่ะ คุณหมอคนดูดน่าจะต้องช่วยเลือกให้ซะมากกว่านะคะ เป็นประสบการณ์แล้วก็ความคิดเห็นของหมอก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดดูดไขมันพื้นที่ใหญ่ๆ เช่นต้นขาทั้งขา หน้าท้องทั้งท้อง หลังทั้งหลัง ชอบเลือกเป็น JPlasma มากกว่าค่ะ
การใช้ JPlasma จะทำให้เราทำงานได้ไว
เคสหมอไม่ได้สลบนะ ก็ทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึก comfort กว่า สบายกว่า คนไข้ก็จะ happy มากกว่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการยกกระชับบริเวณเล็กๆ น้อยๆ เฉพาะจุดดูดไขมันพร้อมไปเลยนะ ก็จะเลือก Bodytite ค่ะ
ว่าทุกคนลองสังเกตดูนะคะ จะมีหัวดูดเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาที่หมอเนี่ยเอาเครื่องมือเข้าไปนะคะ หมอก็จะดูดไปพร้อมกับยกกระชับได้เลย งานหมอก็จะไวเช่นกันค่ะทำให้คนไข้เนี่ยบางทีไม่ต้องดมยาสลบเลยสามารถดูดได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูดไขมันนะคะ แล้วก็เรื่องการยกกระชับ แล้วก็เทคนิควิธีการใหม่ๆนะคะ หมอฝากติดตามด้วยค่ะ หมออ้อมก็จะไปหาข้อมูลจากทั่วโลกล่านี้นะคะ มาเล่าให้คุณฟังค่ะ สวัสดีหมอก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะจ๊ะ